สวัสดีค่ะ OkPk เจ็ดสิบ Channel วิดีโอนี้เรามาดูวิธีการใช้อุปกรณ์ทำปอมปอมกันค่ะอุปกรณ์ทำปอมปอมจะมีอยู่ขนาด สี่ ขนาดนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง สามจุดห้า เซน แล้วก็ถัดมาเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดห้า เซน ถัดมาเส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ด เซน และตัวใหญ่สุดตัวนี้นะคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง เก้า เซนค่ะ แล้วเราจะมาลองทดลองใช้เจ้าตัวเล็กกันดูนะคะ ทุกขนาดจะมีอยู่ สอง ชิ้นนะคะ แล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยสังเกตจะมีตุ่มอยู่ สาม ตุ่มนะตัวนี้นะคะ แล้วก็มีรูอยู่ตรงนี้ สาม รูนะคนละฝั่ง แล้วก็มีตัวล็อกค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราก็จะนำเข้ามาในช่วงของตัวล็อก แล้วก็สามารถล็อกได้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็แกะออกก่อนนะคะ นำทั้งสองชิ้นหันด้านที่เป็นตุ่มแบบนี้นะคะ เข้ากับช่วงของรูของอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ ใครที่ถนัดทำเป็นวงกลมไว้ก่อนก็ได้นะคะ นี่แบบนี้นะคะนะ เส้นไหมที่นำมาใช้ในตอนนี้คือสี่พาย จะใช้สองเส้นในทีเดียวเลยนะคะ ในตอนพันเพื่อความรวดเร็วในการพันนั่นเองนะคะ เอาละตัวนี้นะคะ เราจะพัน แบบนี้นะคะ ให้นำสายที่เหลือไว้เนี่ยนิดนึงนะคะ แล้วก็ พันเจ้าตัวด้านล่างก่อนนะคะ อันนี้ก็เอาล็อกไว้สักด้านหนึ่งก่อนนะคะ นี่นะ ล็อกไว้นะคะ พันไปนะ รอบแรกให้แนบชิดนะคะ ไม่ใช่เกยกันนะนะ ให้แนบไปนะคะ เป็นแถวแรกนะคะนะ ยังไม่ต้องขึ้นไปเป็นขี่กันนะ <laughs> อ่ะ อันนี้รอบแรกนะคะ พันไปเรื่อยๆค่ะ โอเค ดันมาให้ชิดๆกัน พันไปเรื่อยๆนะคะ โอเค รอบแรกเสร็จเรียบร้อย ต่อไปรอบสองให้พันกลับนะคะ พันกลับมาเลยนะ อันนี้การที่เราอยากจะให้ได้ความหนาฟูสักเท่าไหร่นะ ก็ขึ้นอยู่กับการพันไปมากลับแบบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าอยากจะพันไปกลับเท่าไหร่ความหนา เท่าไหร่นะ ก็ต้องทดลองกันก่อนนะคะ อันนี้คือรอบสองนะคะ เดี๋ยวเราจะพันสัก ห้ารอบนะคะ แล้วพอเมื่อพันครบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะตัดเส้นด้ายออกนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ ทำห้ารอบเหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเหลือเส้นยาวไว้หน่อย ฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ เริ่มจากการล็อกเส้นไหมไว้ก่อน อ่าแล้วก็เริ่มพันแถวแรกนะคะ โอเค แล้วเราก็จะเอาเส้นที่ล็อกไว้นั่นนะคะ เอาไปไว้ในข้างในวงกลม แล้วก็พับสองข้าง ใส่เข้าไปนะคะ โอเค ล็อกฝั่งซ้ายฝั่งขวา รู้สึกตัวนี้จะแน่นมาก ไปก็นำกรรไกรมา เล็มตัวนี้ออกก่อนก็ได้นะคะ อ่ะหลังจากนี้นะคะ เราก็จะใช้ปลายกรรไกรที่แหลมๆหน่อยนะคะ ก็เอาลงไปที่ช่องตรงกลางระหว่างเจ้าตัวอุปกรณ์นะคะ ก็ตัดลงไปเลยนะคะ กรรไกรไม่เข้าก็เลยต้องพยายาม อืมดูสิ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย <laughs> ตอนที่ซื้อก็ทดสอบไม่ได้ด้วย <laughs> ตอนเอามาใช้ก็คิดว่ามันจะเข้า เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่ ตัดตรงกลางมันก็เข้า แต่ลืมดู ลืมดูในช่วงของปลายว่าตัดเข้าหรือเปล่า อ่ะโอเค ก็อ่ะโอเค เราก็พยายามตัดค่ะเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอเค เราตัดมาก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะ อย่างละครึ่งถูกตัดเรียบร้อย คราวนี้ก็นำเส้นเชือกหรือเส้นไหมพรมที่มีสีเดียวกันตัวนี้นะออกมายาวนิดนึงนะคะ คราวนี้เราก็จะสอดเข้าไปในช่วงระหว่างกลางแบบนี้ แล้วก็ผูก ให้รอบนะคะ อันนี้ก็จะผูกสัก สี่ห้ารอบนะ อันนี้ก็ผูกไปครั้งที่หนึ่งก่อนนะคะ ดึงเข้าไปก็จะรู้สึกว่ามันจะแน่นๆนะตรงกลางเขานะคะ แล้วก็ตวัดกลับออกมา แบบนี้ แล้วก็ผูก อันนี้ก็รอบสองเนาะ อ่ะ เอาไปตรงกลาง เมื่อผูกรอบสุดท้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะแกะเจ้าตัวล็อกปลดล็อกออกก่อนนะ แล้วก็ปลดล็อกสองข้างเลย แล้วก็เอาเขาออกมานะคะ จะดึงยากๆหน่อยนะในช่วงนี้นะแงะออกมา นี่ เดี๋ยวเราจะแงะออกมาแบบนี้ โอเค ชึบ อ่ะ คราวนี้ตรงที่เรามัดอยู่ใช่ไหม เราอาจจะทบอีกรอบนึงก็ได้นะคะ นี่เราไม่ต้องตวัดไปไหนละ แล้วก็อยากจะเหลือเส้นยาวไว้ก็ได้นะ หรือจะตัดให้สั้นเกรียนเท่ากันไปเลยก็ได้ ตกแต่งให้กลมสวยงามก็ใช้กรรไกรเล็มให้กลมนะคะ โอเค วิธีใช้ก็ประมาณนี้ค่ะ